ก็เทพี Persephone นะคะ มีชื่อเดิมว่าเทพีโคเรนะคะ คือจะใช้คำว่าชื่อเดิมก็ไม่ถูกนะ เพราะว่าในขณะที่พระนางมีชื่อว่า Persephone นะคะ ก็ยังมีอีกร่างหนึ่งที่ชื่อโคเรอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือแบบ coexist กันตลอดเวลานะคะ ซึ่ง story เนี้ยมันเป็น story ที่ ถูกนำมาใช้ในความเชื่อแล้วก็การบูชาของเทพี Persephone เทพีโคเร แล้วก็เทพีดิมิเทอร์เนี่ยมาตั้งแต่ 1,600 ปีก่อนคริสตศักราชนะคะ ซึ่งลัทธิที่บูชาองค์เทพีทั้ง 3 องค์อะลึกลับมากถึงขนาดที่มันไม่มีชื่อเลยด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนแบบจะรู้จักลัทธิเนี้ยหรือวิหารเนี่ยว่าเอลูซิเนียนหรือว่าเอลูซิสนะคะ ซึ่งก็คือชื่อเมืองเอลูซิสนั่นแหละ ในเรื่องของเทพี Persephone นะคะ ที่ว่าทำไมถึง มี story ของการลักพาตัวโดยเทพเฮดิสเกิดขึ้นนะ story ของเทพี Persephone อะค่ะ ก่อนหน้านี้คิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวข้องกับการถูกลักพาตัวแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นการที่พระนางเนี่ย ในเวอร์ชั่นเทพีโคเรอะค่ะ เลือกที่จะเดินทางไปยังโลกใต้พิภพเป็นสถานที่ที่เทพเฮดิสอยู่นะคะ แล้วก็มีเทพเฮดิสเนี่ยเป็นไกด์ทัวร์ในการนำทัวร์ นรกนะคะ แล้วพอ เทพีโคเรกลับขึ้นมาเนี่ยได้มีการแบบเปลี่ยนแปลงทางแบบจิตวิญญาณ เปลี่ยนแปลงตัวตนนะคะ แล้วก็ได้พลังอำนาจใหม่ พอขึ้นมาบนโลกเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนชื่อเป็นเทพี Persephone จากเด็กสาวชื่อโคเรนะคะกลายมาเป็นสตรีเต็มวัยก็คือเทพี Persephone แต่เนื้อหาเนี้ยมันไม่ค่อยมีงานวิจัยแบบออกมาให้แบบเราได้ดูกันเป็นชิ้นเป็นอัน มันเป็นแค่แบบความเห็นของนักวิชาการนะคะ คือจริงๆอ่ะมันมีหลักฐานทางโบราณคดีหลายชิ้นที่สนับสนุน story นี้ เพราะว่ามันมี ประตูอะค่ะ เดี๋ยวซินขึ้นภาพให้ ประตูเนี้ยมันเชื่อกันว่าเป็นประตูที่เทพีโคเรเดินลงไป ในนรกด้วยตนเองอะนะคะ คนในยุคนั้นน่ะเขาเชื่อกันว่าเทพีโคเรตัดสินใจทำแบบนั้นเอง โดยที่แบบไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกับการฉุดกระชากลากถูแต่อย่างใดนะ ด้วยความที่สถานที่บูชาเนี้ยแล้วก็กลุ่มคนที่เป็นผู้บูชาเทพีทั้ง3องค์เนี้ยลึกลับมากๆนะคะ เขามีการบอกต่อรูปแบบของพิธีกรรมเนี่ยเป็น oral tradition ก็คือบอกต่อแบบปากต่อปากทำให้มันไม่มีหลักฐานอะไรหลงเหลือมาให้แบบคนรุ่นหลังๆอะรู้เลยว่าพิธีกรรมนี้ทำยังไง พิธีกรรมชื่ออะไร ลัทธิชื่ออะไรถวายอะไรไม่มีใครรู้เลยนะคะพอ600ปีแบบถัดมามี เฮซิออดนะคะเขาก็เขียนเทีโอโกนีใช่ไหมแล้วก็เขียน Hymn to Demeter เขาอธิบายเรื่องราวของเทพีเพอร์เซโฟนีใหม่โดยที่เขาเนี่ยมีมุมมองแบบปิตาธิปไตยนะเรื่องของปิตาธิปไตยเนี่ยมันเลยทำให้เทพีเพอร์เซโฟนีนะคะถูกเทพเฮดีสฉุดนั่นเองนะคะเปลี่ยนแปลงจากการที่แบบ เทพีโคเลเติบโตเป็นสาวกลายเป็นว่าเทพีเพอร์เซโฟนี ถูกฉุดโดยเทพเฮดีสไปแบบนั้นนะคะซึ่งเฮซิออดนะคะก็มีเหตุผลของเขาว่าทำไมเขาเขียนแบบนั้นนะคะถ้าเรามองข้ามเขาในเรื่องแบบ แนวคิดในด้านปิตาธิปไตยไปอะนะก็จะเห็นได้ว่าเขาเขียนแบบนี้เพื่อที่จะอธิบายการเกิดของฤดูกาลนะคะโดยเทพีเพอร์เซโฟนีในเวอร์ชั่นของเฮซิออดเนี่ยจะไม่ได้มีชื่อโคเรนะคะก็จะเป็นเทพีเพอร์เซโฟนีตั้งแต่ต้นเนาะแล้วเทพีเพอร์เซโฟนีเนี่ยเมื่อ ถูกเทพเฮดีสแบบฉุดไปใช่ไหมในช่วงแรกที่แบบก่อนที่จะถูกฉุดอ่ะมันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นของเทพีเพอร์เซโฟนีก่อนที่จะลงไปยัง โลกใต้พิภพอ่ะเนาะแล้วทีเนี้ยพอเทพีเพอร์เซโฟนีได้เดินทางไปพร้อมเฮดีสใช่ไหมเทพีดิมิเทอร์เนี่ยที่เป็นเทพีแห่งการเก็บเกี่ยวนะคะก็ทำให้โลกเนี้ยเกิดฤดูหนาวขึ้นก็คือเป็นผลมาจากที่เทพีเพอร์เซโฟนีถูกลักพาตัวไปโดยที่พระนางไม่ยินยอมมารดาของพระนางไม่ยินยอม โลกก็เกิดความแบบโกลาหลวุ่นวายนะคะพืชผลไม่ออกดอกออกผล มนุษย์ล้มตายอะไรแบบเนี้ยแล้วพอเทพีเพอร์เซโฟนีกลับขึ้นมานะคะ เทพีดิมิเทอร์ก็ยกเลิกการทรมานผู้คนนะคะก็ได้ฤดูกาลกลับมาเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูร้อนช่วงฤดูเก็บเกี่ยวกลับมาเป็นปกติมันก็จะเป็นการอธิบายวัฏจักรของฤดูกาลแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นการแบบ ทิ้งตัวตนเดิม story เดิมของเทพีเพอร์เซโฟนีกับเทพีดิมิเทอร์แต่อย่างใดแต่ส่วนที่หายไปเนี่ยก็คือ story ของเทพีโคเรซึ่งหายไปแล้วก็หายไปเลยนะคะเพราะว่าคนในยุคก่อนเขาก็ไม่รู้ว่า มีการบอกต่อเรื่องของเทพีโคเรไว้มากน้อยแค่ไหนแต่พอมาจนถึงในยุครุ่นของเฮซิออดเนี่ย ชื่อของเทพีโคเลก็เหมือนค่อยๆจางหายไปนะคะ แต่ทีเนี้ย ในช่วงของที่มีการบูชาเทพีดิมิเทอร์ที่เอลูซิสนะคะ เทพีดิมิเทอร์จะปรากฏพร้อมกับ เทวรูปของเทพีโคเรอยู่เสมอ ก็คือสององค์นี้จะได้รับการบูชาพร้อมกันนะคะ คือมันมีการบูชาเทพีดิมิเทอร์แยกเป็นองค์เดี่ยวนะคะ แต่ไม่มีใครบูชาเทพีโคเรแยกเป็นองค์เดี่ยวนะ เพราะว่าเทพีโคเรเนี่ยเปรียบเสมือนกับเด็กสาวอะค่ะ ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นด้วยซ้ำ ถ้าเปรียบเทียบอายุก็อาจจะประมาณแบบ 14-15 ไหมซินไม่ชัวร์นะ แต่คือเขาใช้คำว่า young girl นะคะ ไม่ใช่ woman นะ ทีเนี้ยด้วยความที่เทพีดิมิเทอร์กับเทพีโคเรเนี่ยปรากฏขึ้นพร้อมกันก็จะมี พิธีกรรมในการบูชาพร้อมกันนะคะ ส่วนเทพีเพอร์เซโฟนีเนี่ยก็จะเหมือนแบบแยกออกไปอีกชุดหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีการบูชารวมกันเหมือนเดิมอยู่ดี ของถวายนะคะที่มีการมอบให้กับองค์เทพี ในยุคนั้นนะคะ ก็จะเป็นอาหารที่เราแบบรู้กันดีอยู่แล้วก็คือจะเป็นพวกแบบเค้กเอยนมเอย ไวน์ผลไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ การบูชาเทพีดิมิเทอร์พร้อมกับเทพีโคเรเนี่ยก็จะเป็นการ บูชาด้วยดอกไม้สดนะคะ ตามฤดูกาลก็เน้นอะไรที่เป็นพวกดอกไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็เป็นข้าวบาเล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนของเทพีเพอร์เซโฟนีเนี่ยก็จะมีลักษณะการถวายที่คล้ายกัน แต่อาจจะเน้นไปที่ไวน์แดงหรือว่าเป็น เนื้อสัตว์นะคะ คือจริงๆอ่ะมันมีการบูชายัญสัตว์ด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นการแบบเป็นเรื่องของพิธีกรรมที่ค่อนข้างลึกนิดนึงซินอธิบายได้สั้นๆนะคะว่าในช่วงที่มีการบูชาเทพีดิมิเทอร์เทพีโคเรเทพีเพอร์เซโฟนีก็จะมีการจุ ลูกหมูนะคะ ก็คือ piglet เขาใช้คำว่า piglet แล้วก็โยนลงไปในบ่อบูชายัญนะเนาะแล้วก็ฝังกลบไว้แล้วก็เทกระจาดงูลงไปเอาไปเฝ้าสัตว์อะนะคะ เฝ้าสัตว์ในที่นี้ก็คือแบบเฝ้าสัตว์ที่บูชายัญแบบไม่ให้คนไปขโมยอะค่ะ แล้วพอถึงช่วงวันที่กำหนดก็อาจจะเป็นวันถัดมาของ พิธีกรรมนะคะ คือพิธีกรรมเนี่ยจะจัดประมาณ 7 วัน อาจจะเป็นช่วงวันถัดมานะคะ เขาก็จะไป ขุดเอา เจ้าพิกเลตที่ถูกฝังไว้อะค่ะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามา ปักพวกแบบเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ยลงไปในเจ้าตัวน้องพิกเลตนะคะ แล้วก็เอาลงไปฝังดินเพื่อที่จะแบบเป็นสัญลักษณ์แห่งการแบบ ปลูกพืชผักพืชผลอะไรอย่างนี้นะคะมันอธิบายยากนิดนึงเพราะว่าจินเองก็ไม่ถนัดที่จะแบบว่าเล่าเรื่องที่มันแบบกระทบกระเทือนจิตใจอะไรแบบนี้นะคะ โอเคก็ในหัวข้อของเรื่องแบบว่าการบูชายัญสัตว์ก็ผ่านไปแล้วนะคะทีเนี้ยมันมาถึงในเรื่องของกินจากยุคนู้นดีกว่าในยุคนู้นเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่ามอบเครื่องดื่มให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธีนะคะอ๋อจริงสิชินลืม mention เลยว่าคนที่เข้าร่วมพิธีบูชาเทพีโคเลเทพีเพอร์เซโฟนีเทพีดิมิเทอร์ที่เอลูซิสจะถูกกำหนดให้เข้าร่วมแค่เฉพาะเพศหญิง ที่ไม่แต่งงานด้วยนะคะถ้าซินจำไม่ผิดคือจะไม่ให้เข้าร่วมเลยว่าถ้าแต่งงานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเข้าร่วมได้เฉพาะแบบเด็กสาวไปจนถึงแบบช่วงแบบผู้หญิงที่แบบยังไม่ผ่านการแต่งงานแล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้ชายเข้าร่วมงานเลยนะคะก็จะมีการมอบเครื่องดื่มนะคะคือซินไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรซินขึ้นให้ดูนะซินคิดว่ามันน่าจะอ่านว่าคีคอนไหมอ่านว่าคีคอนน่าจะอ่านว่าคีคอนนะคะไอ้เครื่องดื่มเนี้ยเอาไว้ให้กับผู้หญิงที่เข้าร่วมพิธีกรรมในเอลูซิสนะคะมันจะเป็นชาข้าวบาเล่ที่มีการแบบว่า ผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ผสมกับสารให้ความหวานนะคะซึ่งมันน่าจะมีการผสมสมุนไพรชนิดอื่นด้วยนะคะเพราะเขาอธิบายกันว่าไอ้เจ้าตัวไคลอนอะไรเนี่ยมันมี สิ่งที่ทำให้คนดื่มเข้าไปมันวิ่งวิ่งนิดนึงนะคะแต่มันไม่ใช่วุ้งวิงที่แบบเป็นอาการของเมาค้างหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นอาการที่แบบหลุดไปเลยล่ะค่ะมันจะเป็นอาการลักษณะประมาณนั้นมันน่าจะเป็นสมุนไพรที่ทำให้แบบรู้สึกหลุดหลุดลอยๆประมาณนี้นะคะคือแบบด้วยความที่มันเป็นoral tradition นะคะแม้กระทั่งคนในแบบในยุคของเฮซิออดแล้วกันที่เขาแบบ รับเอาต้นเรื่องตำนานของเฮซิออดมาทำพิธีประกอบพิธีกรรมในการบูชาเทพเทพีเพอร์เซโฟนีเทพีดิมิเทอร์เทพีโคเลเนี่ยคือแบบว่าเขาใช้ story ตรงเนี้ยตอนที่แบบช่วงที่เทพีดิมิเทอร์อะค่ะรู้สึกแบบเศร้าโศกเสียใจมากเลยที่เทพีเพอร์เซโฟนีถูกลักพาตัวไปในช่วงนั้นเทพีดิมิเทอร์นะคะมีการดื่มน้ำเนี่ยแหละเจ้าตัวไค ลอนเนี่ยเพื่อที่จะทำให้พระนางเนี่ยลืมความเศร้านะคะทิ้งความโศกคือในตัวที่มันแบบว่าเป็นเครื่องดื่มจริงๆที่มีอยู่ในแบบตำนานอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการผสมบางสิ่งที่อาจจะทำให้รู้สึก high รู้สึกเมารู้สึกวองแหวงแต่ว่าสำหรับในยุคปัจจุบันอ่ะมันไม่มีข้อมูลสมุนไพรชนิดนั้นนะคะจะเหลือมาแค่ว่า มีการใช้น้ำ ชาบาเล่แล้วก็ มีมิ้นท์โดยเฉพาะ pennyroyal นะคะแล้วก็อาจจะมีสารให้ความหวานที่เป็นประเภทแบบน้ำผึ้งด้วยประมาณนี้นะคะก็ลองทำกันดูได้นะซินไม่แน่ใจว่ารสชาติมันก็จะคงแบบประมาณแบบชาข้าวหวานๆหรือเปล่านะคะแต่ก็ถ้าแบบสำหรับใครที่บูชาเทพีดิมิเทอร์อาจจะลองถวายตัวไคลอนดูก็ได้นะคะเผื่อว่า เป็นอะไรที่แบบว่าทำให้รู้สึกพิเศษขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันเป็นการแบบใช้สูตรของคนโบราณอะเนาะมาใช้ทำถวายนะคะข้อมูลทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะในส่วนของ เทพี Persephone คือเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่า คนที่บูชาพระนางเนี่ยก็จะบูชาที่แบบเกี่ยวข้องกับโลกใต้พิภพซึ่งพระนางเนี่ยเป็น องค์ราชินีของโลกใต้พิภพซึ่งเคียงคู่บัลลังก์กับ เทพเฮดีสนะคะก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมองเทพี Persephone ในมุมนั้นกันไม่ค่อยมีใครแบบว่ามองเทพี Persephone ในมุมของเทพีแห่งฤดูกาลมากเท่ากับเทพีดิมิเทอร์นะคะแต่ถึงกระนั้นพระนางก็ยังคงเป็นเทพีแห่งฤดูกาลเช่นกันนะคะถ้าเราเอามาเรียงกันก็คือเทพีโคเลเนี่ยจะเป็นเทพีฤดูใบไม้ผลิเทพีดิมิเทอร์เป็นเทพีแห่งฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะคะเทพี Persephone เนี่ยก็จะเป็นเทพีแห่งช่วงแบบฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูหนาวประมาณนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจบูชาเทพีทั้ง3องค์นี้โดยเฉพาะเทพี Persephone นะคะก็จะเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยมีใครแบบว่า พูดถึงมากเท่าไหร่นะคะแต่มันก็เป็น insight ที่สนุกดีนะคะในคลิปถัดไปเนี่ยแน่นอนว่าซินสัญญาเอาไว้ว่าเราจะยังคงอยู่กับเทพกรีกนะคะก็เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของเทพีอโฟไดหรืออโฟไดทีกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้เลยนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับฟังแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบาย